ดีครับผมอยู่กันใน Jujutsu Kaisen Phantom Parade คลิปนี้จะมาพูดถึงตัวที่ควรจะอัพ SP ไว้ spoil ล่าสุดของ Official วันที่ 26 รีมมาฮิโตะจะเข้านะ อันนี้เป็นสีแดง ตัวมาฮิโตะตัวนี้จะแพ้สีแดง แล้วก็รีมล่าสุดของเซิร์ฟ JP อ่ะโทจิที่แพ้สีแดงอันเนี้ยแพนด้าค่อนข้างแบกได้ดีมากๆนะครับตัวแรกที่แนะนำให้ทำไว้เลยอ่ะคือแพนด้าสีแดงนะถ้าใครมีอ่ะตัวเนี้ยควรทำไว้ที่แน่ๆตัวเนี้ยจะแบกรีมได้2รีมแล้วก็ใช้ในหอคอยช่วง 61-80 ได้ด้วยใช้ได้ประมาณ 2 ชั้นมี 2 ชั้นที่ผมได้ใช้แพนด้าแดงในเซิร์ฟ global ตัวแพนด้าแดงเนี่ยควรอัพตาราง SP ที่มัน buff skill มาทั้ง 2 อันเลยเพราะว่าอีก skill หนึ่งจะลด damage ที่ได้รับลงแล้วก็ skill หนึ่งจะเป็นล่อเป้านะครับ ตัวที่ 2 ที่ผมแนะนำก็โนบาระแดงแต่จริงๆตัวเนี้ยถ้าไม่ได้รีบเคลียร์หออ่ะ ในรีมส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้สำหรับผมนะ เพราะว่าผมมียูตะด้วยแต่ว่าถ้า ID ที่แบบไม่มียูตะตอนนี้ในเกม มี damage สายเวทสีแดงแค่ตัวเดียวคือโนบาระแดงแล้วจะมีตัวใหม่เป็น เมแดง แต่แนะนำว่าถ้าจะทำต้องเลือกทำระหว่างเมแดงกับโนบาระแดงโนบาระแบก damage ได้ดีกว่าใน damage สายเวทนะทำแล้วก็อัพ SP ตัวนี้มา damage มันสูงกว่าตัวเมใหม่ตัวนี้หลักๆได้ใช้ในหอคอยช่วง 61-80 ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า damage มันสม่ำเสมอกว่ายูตะในช่วง 61-80 อะเลือดบอสมันเยอะเราไม่สามารถแบบ full buff full debuff ปิดบอสในฮิตเดียวด้วยไม้ตายเหมือนกับ ช่วง 60 ชั้นได้ตัวที่ 3 ที่ผมแนะนำให้อัพคือยูจิฟ้า ตัวเนี้ยแนะนำว่าให้ทำมาไว้แทงให้กับทีมสีฟ้านะแต่ยูจิฟ้าเนี่ยมันจะลงคู่กับสุคุนะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะทำยูจิฟ้าเนี่ย ควรต้องมั่นใจว่าตัวเองมี damage สีฟ้าตัวอื่นด้วยนะที่ไม่ใช่สุคุนะจริงๆตัวอินุมากิแล้วก็เกโทฟ้าเนี่ยก็ใช้เป็น damage สีฟ้าได้มันสามารถปรับมาเล่นเป็น damage ได้แต่อันนี้จะเป็น damage สายเวท ส่วน damage กายภาพเนี่ยสีฟ้าจะมีค่อนข้างเยอะ จะมีทั้งอิโนะ มากิแล้วก็นาโอบิโตะ ซึ่งเดี๋ยวจะตามเข้ามาในอนาคตมีตัว damage ผสมอย่างนานามิด้วยตัวยูจิเนี่ยตัวนี้ มันดีกว่าโทโดยังไงคือตัวโทโดอ่ะ มันมี buff โล่มันมีลด damage แต่มันไม่มีล่อเป้านะตัวนี้ผมไม่แนะนำให้ทำเลย เป็นตัวที่ไม่คุ้มที่จะใช้ หินอัพ SP มากๆเพราะผมทำแล้วในเซิร์ฟ JP ตัวยูจิอ่ะ passive บอกว่าถ้า HP ต่ำกว่า 60% อ่ะมันจะล่อเป้า1ครั้ง ตัวเนี้ย ต้องใส่การ์ดล่อเป้าก็จริงแต่ว่ามันมีล่อเป้าจาก passive ตัวเองด้วยแล้วก็ passive เนี่ยหลังอัพ SP มามันจะไม่ติดแค่ครั้งเดียวมันจะมี cooldown 3 turn แล้วมันก็จะติดได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยูจิมีตายเกิดด้วย แล้วตัวนี้ช่วยทำ damage กายภาพสีฟ้าได้ด้วยซึ่งตัวเนี้ยผมยังไม่อัพ skill SP อ่ะใช้แบกชั้น 74 ได้แบก damage จบได้โอเคตัวถัดไปเป็นซากิตัวซากิเนี่ยจริงๆก่อนหน้าเนี่ยผมแนะนำให้ทำยูจิเป็นตัวแรกใช่ไหมแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่มาเล่นทีหลังเนี้ย แนะนำว่าทำซากิไว้ก่อนตัวซากิเนี่ยมีล่อเป้าแล้วก็ตัวเนี้ยยิ่งรับ damage เยอะ damage ยิ่งแรง ตัวนี้เป็นตัวที่แบกหอคอย 61-80 ผมค่อนข้างบ่อย ผมได้ใช้บ่อยกว่าโจเขียวใหม่ การมีตัวดึงเป้าอ่ะมันเล่นง่ายกว่า การมีตัว damage ในช่วงหอคอย 61-80 สำหรับผม ตัวเนี้ยนอกจากจะแทงได้แล้วอ่ะยังช่วยทำ damage ให้ทีมได้ด้วย ตัวนี้ต้องอัพทั้ง2 skill เลย ส่วนของยูจิเนี่ยอัพแค่ล่อเป้าก่อนก็ได้ แต่ถ้าอยากใช้ช่วยทำ damage ด้วยให้ buff ที่มันเป็นโซน state ด้วย ไอ้แถว2เนี่ยคือตัวละครที่ถ้ามีแล้วปั้นสุดแล้วอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องทำตาราง SP ตัวที่อยู่แถวที่ 3 ก็ได้ ถ้าไม่ได้อยากจะเล่น อันนี้ ID ของผมในเซิร์ฟ Global นะ จบหอ 80 แล้ว ผมยังไม่ทำตาราง SP ของจุนเปนะ แล้วก็ตัวเมกามารุเนี่ยยังไม่ได้อัพตัวเคาน์เตอร์ กำลังฟาร์มอัพอยู่ แต่ดันจบหอไปก่อน ก็เลยตอนนี้เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะเล่นตัวไหนดี กรณีที่เรามีตัวไคโตะ SSR skill 3ไคโตะ SSR ลด damage ให้ทีมสีเหลืองได้นะครับ ตัวนี้มันจะทำให้ทีมสีเหลืองถึกขึ้นมากๆ ถ้ามีตัวนี้แล้วปั้นไว้อะ ไม่ต้องใช้เมกามารุได้ ในช่วงหอคอยหลายๆชั้น กรณีที่มีตัวนี้แล้วก็โชโกะ แต่กรณีที่เราไม่มี 2 ตัวนี้เลยอะ ต้องปั้นทั้งเมกามารุแล้วก็จุนเปนะ ส่วนจุนเปเนี่ยไอ้ตาราง SP ตรง skill 3อ่ะ อันเนี้ยถ้าอยากใช้จุนเปมาช่วยทำ damage อัพไว้ก็ดี ถ้าอยากใช้จุนเปช่วยทำ damage อ่ะแนะนำว่าให้อัพไว้ มันช่วยทำ damage ได้สูงขึ้น ส่วนยูจิเนี่ยถ้าเราปั้นมากี่เขียวตัวนี้ไว้เวลตัน ตัวยูจิยังไม่ต้องทำก็ได้นะครับ เป็น damage กายภาพเหมือนกัน ของมากิเนี่ยมันไม่ได้แรงที่โคคุเซนมันแรงที่ debuff stack แล้วก็ ตัวมากิก็เน้นเล่นติดคีย์เหมือนกัน คล้ายๆกัน damage มันจะ รีดออกมาได้เป็นรองยูจินิดนึง แต่ใช้ของอัพน้อยกว่า ซึ่งตัวนี้มันเข้าตู้ตัวฟรีแล้ว บางคนอาจจะแบบ มีมากิแต่ไม่มียูจิเงี้ย ปั้นมากิแทนตัวเดียวก็ได้ เป็น damage กายภาพ แต่หลักจุนเปเนี่ยต่อให้มีโชโกะกับ ไคโตะเนี่ยผมก็แนะนำว่าทำไว้ เพราะว่า skill 2ที่ buff มา มันค่อนข้างโกง ทั้งล่อเป้าแล้วก็ ดึงดูดเป้า กับ buff ทีมอีก ตัวเนี้ยมันดูได้ใช้นะครับ แถว2เนี่ย อันนี้ถ้าเหลือก็ทำได้ แต่ว่าอันเนี้ยผมจบหอมาแล้ว โดยที่ยังไม่ได้ทำมันก็ ไม่ได้ส่งผลมาก ในกรณีที่มี 2 ตัวนี้ ส่วนแถวที่ 3 คาโมเนี่ย ถ้ามีอินุมากิ อันนี้ไม่ต้องปั้นก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่มีอินุมากิ อันนี้บังคับปั้น บังคับปั้นแบบสุดๆนะครับ เพราะมันเป็น debuff stat ที่เบากว่าอินุมากินิดเดียว เป็น debuff stat สีฟ้า แต่เรื่องแบก damage เนี่ย มันใช้แบบอินุมากิไม่ได้ ตัวเนี้ยมันใช้แค่ debuff อย่างเดียว ส่วน เมฟ้ากับโจโกะ2ตัวเนี้ยเป็น damage สายเวทสีฟ้า ถ้ามีสุกุนะ2ตัวนี้ไม่ต้องทำได้ เมฟ้าเนี่ยกรณีพิเศษถ้าอยากเก็บ ชั้นด่านลับในชั้น 79 อันนี้แนะนำว่าทำไว้นะ มีตัวนี้จะเล่นง่ายขึ้น แต่ว่าจริงๆ เราใช้เป็นตัว rare ก็ได้ ถ้าจะมาเก็บด่านลับ แต่ถ้าใช้ทีมตัว rare เนี่ยมันอาจจะเล่นยากหน่อย แต่ถ้าอยากเล่นง่ายๆ เก็บด่านลับง่ายๆในชั้น 79 ตัวนี้ปั้นไว้ก็ดี ส่วนโจโกะเนี่ยกรณีไม่มีสุกุนะปั้นไว้แต่ว่าถ้ามีสุกุนะ แล้วอยากเล่นโจโกะอันนี้ก็ปั้นได้ตัวนี้ก็เป็น damage สายเวทที่ดีตัวหนึ่งถ้าปั้นมาแต่อาจจะเล่นยากนิดนึงต้องแลกหินมาขัดหน่อยเพราะตัวมันค่อนข้างบางนะครับส่วนโนบาระเหลืองเนี่ยถ้ามีโจเหลืองอ่ะตัวนี้ยังไม่ต้องปั้นก็ได้แต่ส่วนตัวสีเหลืองผมปั้นมาใช้ auto Curse Sweeping สีเหลืองเอาจริงๆชอบเล่นติดใช้โนบาระมาตั้งแต่เซิร์ฟ JP แต่ตัวเนี้ยถ้ามีโจเหลืองไม่ต้องปั้นก็ได้แต่ในกรณีแบบถ้าจะเอามาใช้แบบผมเนี่ยถ้ามียูจิเหลืองเนี่ยยังไม่ต้องทำตาราง SP ขึ้นมาก็ได้นะครับยังไม่มีชั้นไหนที่ได้ใช้เป็นพิเศษนานามิเขียวตัวนี้เป็นตัวที่เบรกโหด แล้วก็ใช้ได้ดีเป็น damage หมู่ด้วย อันนี้จริงๆอยากเชียร์ให้ปั้นแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีด่านไหนที่ได้ใช้เป็นหลักเป็นแหล่งเลยกรณีที่เราต้องปั้นนานามิเนี่ย ต่อให้เราไม่มี โจเขียวกับมุตะ ปั้นมาผมก็รู้สึกว่าช่วยแทนหน้าที่2ตัวนี้ได้ไม่เยอะเพราะว่า ulti ของนานามิอ่ะมันไม่ได้มีลดเกรดไม้ตายไอ้2ตัวเนี้ยที่มันเก่งเพราะว่ามันมีลดเกรดไม้ตายที่ ulti เพราะฉะนั้น ตัวนานามิเนี่ย อันนี้ยังไม่มีด่านที่จำเป็นต้องใช้แต่ว่าปั้นไว้ก็ไม่เสียหายส่วนมากีแดงตัวนี้ถ้าไม่มียูจิแดงต้องทำนะ เป็น damage กายภาพซึ่ง damage กายภาพสีแดงในเกมตอนนี้มันจะมีอยู่2ตัวคือยูจิแดงแล้วก็โทจิแดงเมเมเนี่ยไม้ตายเป็นสายเวทนะแต่ว่า skill 1-3 เป็นกายภาพตัวเมเมนี่ไม่นับแล้วกันเพราะฉะนั้นกรณีที่เรามีแค่ยูจิหรือโทจิตัวเดียวอ่ะแนะนำว่าทำไว้นะครับจะเล่นหอคอยช่วง 61-80 ได้ง่าย แต่ถ้าไม่รีบเคลียร์หอยังไม่ต้องทำก็ได้ตัวเนี้ยโอเคส่วนโทโดนี่ก็ ถ้าเหลือถ้าชอบค่อยทำเพราะว่าตัวเนี้ยผมปั้นมาแล้วแบบจะเอามาแทงก็ต้องใส่การ์ดล่อเป้าให้แล้วแบบคือพี่แกไม่มี skill ล่อเป้าในตัวเลยแม้แต่ buff ที่ buff มาแล้วอ่ะ ตัวพี่แกก็ล่อเป้าไม่ได้ แล้วจะเอามาทำ damage ก็ ตัว damage กายภาพสีฟ้านี่ก็ มีแต่ตัวสุดหล่อตึงสุดมีม3ตัวนี้ซึ่งมันใช้ดีกว่าพี่แกทุกตัวโดยเฉพาะอิโนะกับมากิ2ตัวนี้แรงมากๆใน damage กายภาพสีฟ้าถ้ามีแนะนำว่าปั้นไว้แบก damage กายภาพสีฟ้าได้ ในชั้น 74 จะเล่นง่ายไกด์ในการทำตาราง SP ก็ประมาณนี้หลักๆแนะนำว่ารีบทำแพนด้าไว้นะครับเดี๋ยวรีมจะเข้ามาอีก2รีม ที่ต้องใช้แพนด้าแบก คือถ้า ID แน่นแบบมีทุกตัวเงี้ย สุดท้ายก็ต้องมาใช้แพนด้ามันจะง่ายที่สุดตัวเนี้ยมันมีทั้งดึงดูดเป้าแล้วก็ฮิวตัวเองมันเป็นแท้งที่เหนียวมากๆตอนนี้น่าจะเหนียวที่สุดในเกมแล้วเหนียวพอๆกันกับตัวซากิเลยขอบคุณการสนับสนุนจากสมาชิกช่องทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนที่ดูวิดีโอแล้วกดไลค์คอมเมนต์วิดีโอนะครับเป็นการสนับสนุนทุนในการเปิดกาชาแล้วก็ทำข้อมูลเกมกาชาของผมบ๊ายบาย